สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
จ้าสวัสดีจ้าเจอรี่
กำลังนั่งดูอะไรอยู่เหรอครับ
พี่กำลังดูแว่นกันแดดที่มันเป็นเลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสีอัตโนมัติอะมันก็ดูมาตั้งนานแล้วนะ ยังเลือกไม่ได้สักที เออดีละ เจอรี่มาช่วยหน่อยสิ
เลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสีหรือที่หลายๆคนเรียกว่าเลนส์ออโต้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
โอ้ ผมพอรู้อยู่เหมือนกันครับว่าเขามีอยู่สองแบบครับแบบแรกเป็นเลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสีในเนื้อเลนส์ซึ่งจะเหมาะกับผู้ที่มีค่าสายตาไม่มากแต่เลนส์ชนิดนี้จะมีความรวดเร็วในการปรับแสงเปลี่ยนสีได้ช้ากว่าเลนส์ปรับแสงเปลี่ยนสีที่ผิวเลนส์ครับซึ่งจะสามารถปรับเป็นสีเข้มและปรับคืนสภาพเดิมได้รวดเร็วกว่าแถมยังสามารถปรับแสงเปลี่ยนสีได้สม่ำเสมอไม่ว่าค่าสายตาจะมากน้อยเพียงใดหรือแม้แต่จะมีค่าสายตาสองข้างไม่เท่ากันก็ใช้ได้ดีเช่นกันครับ
ฟังดูแล้วพี่ก็น่าจะต้องเลือกเลนส์ที่มันปรับแสงเปลี่ยนสีที่ผิวเลนส์สิเนาะอ๋อมันถึงจะโอเค ว่าแต่ว่าทำไมเจอรี่ถึงแบบว่ารู้แล้วก็เข้าใจไอ้เรื่องพวกนี้ได้ดีจังเลยอะ
คือผมมีเลนส์แบบนี้อยู่แล้วหนึ่งอันครับ
อืม
ตอนที่ผมจะซื้อครับผมก็ไปปรึกษาที่ร้านแว่นที่ได้มาตรฐานครับก็เลยได้รับคำแนะนำดีๆครับ
อืม โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ดีมาถ่ายทอด
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ตกลงเลือกได้ยังครับ
ได้ละได้ละได้แล้ว สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ